ครับวันนี้เราจะมาดูเฉดไม้อีกเฉดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นสีออก ดำจะเป็นดำหมองเหมือนไม้ ไม้อยู่กลางทุ่งนาที่เป็นเหมือนผ่านจะเผาถ่านมาบ้างอะไรอย่างนี้ ส่วนผสมสีก็คืออันนี้ง่ายครับ ก็คือสีดำ สองช้อน ลูกค้าที่จะไปแยกเพิ่มก็เพิ่มอัตราส่วนเองนะครับ สีดำสองช้อนกับสีน้ำตาล ครึ่งช้อน นอกนั้นก็มาผสมน้ำให้เร็วๆประมาณนี้นะครับ น้ำนี่แล้วแต่เลย แต่ว่าห้ามใส่เยอะเกินนะครับเนืดเกินก็จะเข้มไปนะครับ แล้วก็มันเป็นสีพื้นนะครับ เราก็ทาไปเลย มันจะออกน้ำตาลออกดำนิดหนึ่งนะครับ มันจะลงร่อง มันแห้งปุ๊บบางบางคนก็จบแค่นี้นะครับ ไม่ต้องปัดมันก็จะเป็นสีแบบ
อืม
แยก
อือฮึ
ออกไป มันจะมีมิติเองนะครับ ลงร่องมันจะเข้ม ข้างบนมันจะบางเองนะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตมันเวลามันแห้ง มันมันจะด่างเหมือนเหมือนเหมือนไม้ เหมือนไม้เก่าไปเลยนะครับ
โอเค
เนี่ยลักษณะด่างเองนะครับ ด่างเอง นี่อีกเฉดหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไม่จบแค่นี้เรามาปัดมันจะเป็นสีนี้ครับ ซูมใกล้ๆได้ตรงนี้นะครับ นี่
โอเคค่ะ
ก็จะปัดสีน้ำตาลเหมือนเหมือนย้อนย้อนไปดูคลิปนะครับ มันจะมีสีปัดซึ่งเป็นสีเดียวกันก็ได้นะครับ